ที่มันเป็นโปรตีนแล้วมันแบบหนืดๆข้นๆน่ะแต่นี้จะมีความแบบเป็น texture ที่มันแบบนุ่มแล้วก็ light นะคะ แล้วก็ดื่มง่ายค่ะ มีพรีไบโอติกแล้วก็ใยอาหารที่ช่วยกระตุ้นการขับถ่ายได้ดีด้วยค่ะ ช่วงนี้นะคะ ใหม่ต้องดูแลรูปร่างตัวเองเป็นพิเศษ เพราะว่านอกจากงานถ่ายแบบแล้วเนี่ยใหม่ยังเป็นนางแบบ fitting อีกด้วย ฉะนั้นแล้วเนี่ยใหม่ต้องหาตัวช่วยดีในการที่จะช่วยดูแลรูปร่างให้เป๊ะปังตลอดเวลาค่ะ แต่ละดา นี่เลยยัวโปรตีน โปรตีนจากพืช plant-based นะคะรสช็อกโกแลตหอมนุ่มละมุนอร่อย ละลายน้ำง่าย
หนึ่งซอง หนึ่งร้อยสี่สิบ แคลเท่านั้น มีโปรตีนสูงถึง ยี่สิบ กรัม ที่ได้มาจากพืชหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นโปรตีนจากถั่วลันเตาสีทอง เมล็ดฟักทอง เมล็ดเฟลกซีด เมล็ดทานตะวัน และสารสกัดจากแครอท อุดมด้วยไฟเบอร์ช่วยในการขับถ่าย
เปิดกินเลยค่ะ นี่ หืม หอมรสช็อกโกแลตมากๆเลย ตัวนี้นะคะ ดื่มง่ายนะคะ หอมกลมกล่อมและที่สำคัญเนี่ย ที่ใหม่ชอบตัวนี้เลยก็คือโยโปรตีนเนี้ยเขาจะแบบให้พลังงานแต่ว่าไม่ให้คอเลสเตอรอลเนี่ยที่ใหม่เคยทานที่มันเป็นโปรตีนแล้วมันแบบหนืดๆข้นๆน่ะแต่นี้จะมีความแบบเป็น texture ที่มันแบบนุ่มแล้วก็ light นะคะ แล้วก็ ดื่มง่ายค่ะ มีพรีไบโอติกแล้วก็ใยอาหารที่ช่วยกระตุ้นการขับถ่ายได้ดีด้วยค่ะ ใหม่ให้ทุกคนได้ลองทานยัวโปรตีนกันนะคะ เพราะว่าทานได้ทุกวัยเลย และที่สำคัญเนี่ยใครที่แพ้แลคโตสนะคะในนมเนี่ยหรือแม้กระทั่งใครที่ทานมังสวิรัติเนี่ยตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์มากเพราะว่าให้สารอาหารนะคะ ครบถ้วนเลยและที่สำคัญนะ ตัวนี้เนี่ยราคาพิเศษมากเลยนะคะ ในหนึ่งซองเนี่ยนะคะ ให้พลังงานมากถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ แคลอรี่ด้วยซ้ำนะคะ และตอนนี้นะคะ ใครที่ลังเลอยู่ไม่ต้องลังเลแล้วค่ะ อยากจะให้ทุกคนได้หามาลองทานกันนะคะ และจะติดใจแบบใหม่ค่ะ งั้นใหม่ขอตัวไปออกกำลังกายก่อนนะคะ บ๊ายบาย
Toppen utav toppen.